ในจักรวาล Warhammer โฟร์ตี้ เค นั้นนะครับ มี Space Marine หลากหลายชั้นยศด้วยกัน แต่วันนี้เราจะนำเสนอ ชั้นยศที่เป็นชื่อว่า Captain Primaris นะครับ แล้วก็จะอธิบายบทบาทในตัวละครให้กับผู้เล่นใหม่ด้วยนะครับผม ไปดูกันเลย ประวัติตัวละครของ Captain Primaris นะครับผม Captain Primaris นะครับ เป็นกองกำลังจู่โจมชั้นนำของ Space Marine เลยก็ว่าได้ครับผม Captain Primaris อ่ะ มีความแข็งแกร่งและมีทักษะอันดีเยี่ยมนะครับผม ซึ่งรับบทบาทเป็นแม่ทัพของ Space Marine นะครับ มีหน้าที่บัญชาการหน่วย Space Marine เนี่ยให้ใช้ ทำการรบอย่างมีแบบแผน แล้วก็มีกลยุทธ์ในการ รบนะครับผม ซึ่ง Captain Primaris นั้นนะครับ มีประสบการณ์ในการต่อสู้ในในสนามรบอย่างยาวนานมากเลยครับผม จน Captain Primaris นะครับ มีจุดเด่นเนี่ย ในการบ่งบอกนะว่าเขาอ่ะคือเป็น Captain Primaris คือหมวกที่มีตาหัวกะโหลกสีทองเพียงอย่างเดียวนะครับผม ซึ่ง Captain Primaris นั้นอ่ะ ได้มีการติดอาวุธหลากหลายแบบเช่นกันครับผม เช่น Bolt Pistol Heavy Bolt Pistol Master Craft Auto Bolt Rifle Master Craft Stalker Bolt Rifle Special Issue Bolt Carbine แล้วก็ Captain Primaris นะครับ ได้ติดตั้งอาวุธ เป็นอาวุธระยะประชิดในการต่อสู้นะครับ ชื่อว่า Master Craft Power Sword และ Captain Primaris นั้นเอง ยังมีการติดตั้ง barrier หรือโล่นะครับผม ชื่อว่า Relic Shield นะครับ ใช้ในการป้องกันหรือสะท้อนอาวุธกลับหาศัตรูนะครับผม ทำให้ตัวละคร Captain Primaris นะครับ มีพลังและศักยภาพในการรบอันเนื่องมาจากอาวุธที่ติดตั้งมาอย่างมีประสิทธิภาพ และทีเนี้ย เราได้ฟังประวัติของตัวละครมาแล้วอ่ะ สำหรับมือใหม่ครับเพิ่งหัดเริ่มเล่นตัว Warhammer ในฉบับ Tabletop นะครับผม จากนั้นเราไปดู ทักษะ ระยะในการเดินต่างๆของกัปตัน Primaris นะครับผม ไปดูกันเลย คุณสมบัติแล้วก็ระยะการเดิน ของ Captain Primaris นะครับผม Captain Primaris นะครับ จะมีระยะการเดิน Movement อยู่ที่ หก นะครับผม ความสามารถในการใช้อาวุธระยะประชิดเนี่ย ดับเบิลยู เอส อยู่ที่ สอง บวกนะครับ ความสามารถใช้อาวุธระยะไกลเนี่ย Ballistic Skill อยู่ที่ สอง บวกครับ พลังงานในการต่อสู้ Strength สี่ ครับ ความอึด Toughness สี่ เลือดหรือ Wound หก ครับผม ค่าโจมตีระยะประชิด Attack ห้า ครับ ค่ากำลังใจในการต่อสู้ แอล ดี เก้า ครับ ค่า save เกราะของตัวละคร save อยู่ที่ สาม บวกนะครับผม ความสามารถพิเศษนะครับผมของ Captain PRIMARIS นะ Captain PRIMARIS จะนำ Space Marine หนึ่ง กองใช่ไหมครับ และมีความสามารถพิเศษในตัว Captain PRIMARIS เองอ่ะคือเวลาข้าศึกโจมตีใส่ Captain PRIMARIS นั้นครับ ไม่ว่าค่าโจมตีนั้นจะมากกว่าสักเท่าไหร่ก็ตาม ตัว Captain PRIMARIS เขาเองเนี่ยจะทำการ save ป้องกันอยู่ที่ สี่ บวก นั่นคือเมื่ออีกฝ่ายโจมตีมาแล้วเนี่ย ค่าการโจมตีมากกว่าการ save ของเราก็ตามเนี่ย เราทอยลูกเต๋าที่ สี่ บวก หรือมากกว่า สี่ ก็ได้ครับ เพราะกฎใน Data Sheet เนี่ยได้กำหนดไว้อย่างนั้น และความสามารถพิเศษนะครับ แก่เหล่า unit ข้างเคียงในระยะ หก นิ้วเนี่ย คือถ้าลูกเต๋าเนี่ยของ unit ไหนที่อยู่ในระยะเนี่ยทอยออกมาได้ หนึ่ง แต้มในการโจมตีหรือในการ save แต่ละครั้งนะครับ ก็สามารถนำลูกเต๋าที่ออก หนึ่ง แต้มเนี่ยมาทอยใหม่ได้อีกครั้งครับผมครับ ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อผู้เล่นที่เพิ่งเข้ามาเล่นใน Warhammer ในฉบับ Tabletop นะครับผม ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงช่วยกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับคลิปตัวละครในเกม Tabletop Warhammer ต่อไปอีกครับผม กรูทีวีขอขอบคุณครับ